จะทำกับข้าว ดูแลหลานน้อยอีกค่ะวันหนึ่งแม่เขาจะออกจาก โรงพยาบาลวันนี้ละ นี่ผลไม้สองอย่างนะคะแอปเปิลกับ ไอ้ลูกอะไรไม่รู้ป้าชอบชอบกิน มันมีแต่หน้าร้อนค่ะ เลี้ย เลี้ยฉันละ <laughs> Du kan detta, du kan göra. <laughs> กุลีกลีลาหญิงซันรา ลูกสาวเอาหลานมาให้เลี้ยงค่ะวันนี้ ซันรา titta på mormor.
Och vad kommer sen?
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูแลเขาอีกค่ะเพื่อนๆ แม่เขาไม่สบายอยู่โรงพยาบาล ฮัลโหล ซันราจีโซฟี
Solen torkar bort allt regn.
เปิดการ์ตูนให้ดูการ์ตูนร้องเพลงสวีเดน
Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Upp
Är good, är good Sandra? Ja, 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 gör så här. De tappar inte den. Titta.
กล่าวหาจากอัยการคำแก้ต่างของฝ่ายท้รัมป์นั้น
หากเชาค่ะเพื่อนๆสวยไหม
แล้วแต่ให้คณะลูกขุนได้ฟังเต็มที่ คณะลูกขุนไป
พักข้าวไปด้วยค่ะเพื่อนๆ
ใช้เวลาคิด ทบทวน ไต่ถามแล้วก็มีมติออกมาตู้มอย่างนี้ 12 คนเป็นทางเดียวกันนี่กระทบแน่นอนทรัมป์ก็ออกมาเลยว่าโอ้อันนี้มัน
เอาออกมากินสิ
เป็นการพิจารณาที่ไร้ความเป็นธรรมจงใจมีอคติ
หั่นเช้าป้าโยเกิร์ต มะม่วงกับไอ้สตรอเบอรี่เพื่อนๆกินมากไม่ได้นะกินได้3 ลูกสตรอเบอรี่3 ลูกนี่ป้าผ่า6 ชิ้น <laughs> ทำให้สวยงามไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่เพื่อนให้มานะขนมของไทยเรา โยเกิร์ตกับผลไม้ค่ะ อาหารบำรุงสมองเพื่อนๆตอนเช้านะ ป้าจะทำแขนแล้วนะเพื่อนๆ สวยๆไหมคะ